สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงลมเปลี่ยนทิศไว้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะมีวิธีการตีคอร์ดที่ไม่ยากแล้วก็จะมีการจับคอร์ดที่ไม่ยากเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างจากในท่อนร้องท่อนแรกสุดเลยแล้วกันนะครับ จะมีสองคอร์ดก็คือคอร์ด C ซัส ทู แล้วก็คอร์ด G นะครับ สาม สี่ อ่ะก็เดี๋ยวดูในห้องแรกนะครับ C ซัส ทู ก็จะเป็นลง ลงลงขึ้น หลังจากนั้น ขึ้นลงลงนะครับขึ้นลงลง ลง อ่ะแล้วก็ตอนสุดท้าย ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็ลงเปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้นลงขึ้นลง แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูรวมกัน สาม สี่ อ่าทีนี้พอเปลี่ยนคอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวดูต่อนะครับ ลงขึ้นลงลง ตรงคอร์ด G นะครับลงขึ้นลงลง เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ลงขึ้นลง ต่อด้วยลงขึ้น ขึ้นลงลง ตรงนี้ก็จะเหมือนห้องแรกนะครับลงขึ้นลงขึ้นลง ก็คือในห้องแรกตอนเริ่มอาจจะเล่นน้อยหน่อยหลังจากนั้นก็จะเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวดูสี่ห้องวนนะครับ สาม สี่ ก็วิธีการเล่นคอร์ดเพลงลมเปลี่ยนทิศก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ